เด็กเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า และทำประโยชน์ในการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม เด็กทุกคนเกิดมามีสิทธิเท่าเทียมกัน และได้รับการปฏิบัติที่เหมือนกัน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างทางเพศ สีผิว เชื้อชาติ ภาษา ฐานะทางเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา และความพิการ หรือทุพพลภาพทั้งทางร่างกายและการเรียนรู้ สิทธิเด็กเป็นสิทธิสากล และเป็นสิทธิเด็ดขาดที่ต้องได้รับการรับรองและคุ้มครอง ด้วยจุดมุ่งหมายมิใช่เพื่อเรียกร้องสิทธิเด็ก แต่เพื่อเป็นการพัฒนาเด็กทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา ให้เจริญเติบโตรอบด้าน ให้เต็มศักยภาพ และไม่เลือกปฏิบัติด้วยการผนึกกำลังร่วมกันในทุกสถาบันทั่วโลก เด็กในปัจจุบันนี้มีความเสี่ยงต่อสถานการณ์ต่างๆ มากกว่าผู้ใหญ่ ทำให้เด็กมีโอกาสถูกทำร้ายได้ง่าย ทั้งจากบุคคลภายนอก และบุคคลในครอบครัวของเด็กเอง เพราะในหลาย ๆ สังคม เด็กมักถูกมองว่าเป็นสมบัติของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ดังนั้นเด็กจึงเป็นเพียงผู้ซึ่งกำลังจะกลายเป็นผู้ใหญ่ ยังไม่สามารถทำงานเพื่อสังคมได้ ทำให้เด็กไม่มีสิทธิในการออกเสียง และเด็กมีพลังทางเศรษฐกิจน้อย ความคิดเห็นของเด็กจึงมักไม่ค่อยได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ ในประเทศไทยมีเด็กที่ถูกกระทำรุนแรงในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ ถูกละเลยทอดทิ้ง หรือถูกแสวงหาประโยชน์เฉลี่ย 52 คนต่อวัน หรือเฉลี่ย 2 คนในทุกๆ ชั่วโมง 3 ใน 4 ของเด็กอายุ 1-14 ปี ถูกสมาชิกในครอบครัวลงโทษทางร่างกายหรือจิตใจ อย่างน้อยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในเดือนที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้น เด็กราว 4.2 คนในทุกๆ 100 คน มีแนวโน้มที่จะถูกลงโทษทางกายอย่างรุนแรง พ่อแม่และผู้ดูแลเด็กเกือบครึ่ง เชื่อว่าการลงโทษทางร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเลี้ยงดูหรืออบรมเด็ก มีเด็กมากกว่า 10,000 คน ถูกกระทำรุนแรง ส่วนใหญ่เป็นการกระทำรุนแรงทางเพศ ด้วยความคิดที่ว่าการพัฒนาเด็กอย่างเหมาะสมมีความสำคัญต่ออนาคตของสังคม ผู้ที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กหรือมนุษยชน จึงได้ให้สัตยาบันลงนามในสนธิสัญญาที่รู้จักกันในนามว่า อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก อันจะเป็นรากฐานอันสำคัญในการรับรองว่าจะปกป้องและคุ้มครองเด็ก ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2533 ปัจจุบันอนุสัญญาฉบับนี้มีภาคีสมาชิกถึง 195 ประเทศ คงเหลือเพียง 1 ประเทศเท่านั้นที่ยังไม่ได้เข้าร่วม คือประเทศสหรัฐอเมริกา ในส่วนของประเทศไทยได้เข้าเป็นภาคีสมาชิกอนุสัญญานี้เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2535 และมีผลใช้บังคับกับประเทศไทยในฐานะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2535 อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมีหลักการสำคัญ 2 ประการ คือ 1. สิทธิของเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องที่รัฐหรือใครให้กับเด็ก แต่เป็นสิทธิของเด็กทุกคนที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งอนุสัญญาใช้คำว่าสิทธิติดตัว ดังนั้นเด็กจึงเป็นผู้มีสิทธิที่ไม่มีผู้ใดสามารถไปตัดทอนหรือจำกัดการใช้สิทธิอันชอบธรรมของเด็ก หรือละเมิดสิทธิของเด็กได้ 2. ในการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กจะต้องคำนึงถึงสิทธิเด็ก และที่สำคัญที่สุดคือต้องยึดถือหลักประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นข้อพิจารณาในการดำเนินการต่างๆ ในประเทศไทยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนอยู่หลายฉบับ โดยทุกฉบับมีเจตนารมณ์เพื่อคุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของเด็ก ทั้งสิทธิทางชีวิต เสรีภาพทางร่างกาย อนามัย และทรัพย์สิน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีบทบัญญัติให้การคุ้มครองสิทธิของบุคคล รวมทั้งสิทธิเด็กตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กอยู่หลายมาตรา และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 ให้การคุ้มครองสิทธิเด็กไว้อย่างชัดเจน ซึ่งกฎหมายเหล่านี้มีมาตรการการปฏิบัติต่อเด็ก ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ และไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม จะต้องให้ความสำคัญกับเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สิทธิเด็กได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติ ซึ่งต่อมาได้พัฒนาหลักการต่างๆ มารวบรวมเป็นกฎหมายระหว่างประเทศในรูปของอนุสัญญา คือ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งสามารถนิยามคำว่าเด็กได้ดังนี้ สิทธิเด็กหมายถึงบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะ ด้วยการสมรส มีอำนาจอันชอบธรรมที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระ โดยได้รับการรับรองคุ้มครองจากกฎหมาย อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมุ่งคุ้มครองสิทธิ 4 ด้าน 1. สิทธิที่จะมีชีวิตรอด 2. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 3. สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม สิทธิที่จะมีชีวิตรอด ครอบคลุมถึงสิทธิของเด็กที่จะมีชีวิต และสิทธิที่จะมีมาตรฐานความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม อันรวมถึงที่อยู่อาศัย โภชนาการ และยารักษาโรค สิทธิในการมีชีวิตรอดและการส่งเสริมชีวิต ได้รับโภชนาการที่ดี ได้รับความรักความเอาใจใส่ ได้รับการบริการด้านสุขภาพ การให้ทักษะชีวิตที่ถูกต้อง และการให้ที่อยู่อาศัยและการเลี้ยงดู สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ครอบคลุมถึงปัจจัยต่างๆ ที่เด็กมีความต้องการจะพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ เช่น สิทธิที่จะได้รับการศึกษา การเล่น การพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมด้านวัฒนธรรม การเข้าถึงข้อมูล มีเสรีภาพทางความคิด สติปัญญา และศาสนา ได้รับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ เข้าถึงข่าวสารที่เหมาะสม เสรีภาพในความคิด มโนธรรม และศาสนา พัฒนาบุคลิกภาพ ทั้งทางร่างกาย ทางสังคม จิตใจ สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง ครอบคลุมสิทธิทุกประการที่จะปกป้องคุ้มครองเด็กจากการถูกล่วงละเมิดทุกประเภท การทอดทิ้ง การบ่อนทำลาย เช่น การดูแลเด็กที่อพยพเป็นกรณีพิเศษ ปกป้องจากการถูกทรมาน การล่วงละเมิดในระบบการศาล เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่ใช้แรงงานเด็ก ยาเสพติด และการล่วงละเมิดทางเพศ การคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติ การล่วงละเมิด การทำร้าย การกลั่นแกล้งรังแก การถูกทอดทิ้ง ละเลย การลักพาตัว การใช้แรงงาน ความยุติธรรมต่อผู้เยาว์ การเอารัดเอาเปรียบทางเพศ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม ให้สิทธิแก่เด็กที่จะมีบทบาทในชุมชนและชาติ รวมทั้งสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นทุกประการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตน เพื่อให้สามารถเข้าสังคมได้อย่างสงบสุข เพิ่มโอกาสในการมีส่วนร่วม เพื่อเป็นผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบในอนาคต สามารถแสดงทัศนคติ เสรีภาพ ในการติดต่อข้อมูลข่าวสาร มีบทบาทในชุมชน และก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่มีผลกระทบต่อเด็ก ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิเด็กและเยาวชนขององค์กรสหประชาชาติ 1. เด็กและเยาวชนพึงได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน โดยปราศจากการแบ่งแยกหรือกีดกัน ไม่ว่าโดยวิธีใดๆ ในเรื่องเชื้อชาติ ผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง เผ่าพันธุ์แห่งชาติ หรือสังคม ทรัพย์สิน กำเนิดหรือสถานะอื่นๆ ไม่ว่าจะของเด็กหรือของครอบครัวก็ตาม 2. เด็กและเยาวชนพึงได้รับการพิทักษ์คุ้มครองเป็นพิเศษ อันจะช่วยให้เด็กสามารถพัฒนาทั้งทางกาย ทางสมอง และจิตใจ เพื่อให้ร่วมอยู่ในสังคมได้อย่างปกติชน 3. เด็กและเยาวชนมีสิทธิที่จะได้มีชื่อและมีสัญชาติแต่กำเนิด 4. เด็กและเยาวชนพึงได้รับความมั่นคงทางสังคม และเติบโตอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นทั้งแม่และเด็กควรได้รับการดูแลและคุ้มครองเป็นพิเศษ ทั้งเมื่ออยู่ในครรภ์และภายหลังเมื่อคลอดแล้ว โดยได้รับสิทธิในเรื่องที่อยู่อาศัย ได้รับอาหาร ได้รับการดูแลทางแพทย์ และโดยเฉพาะเด็กๆ ให้ได้รับการเล่นรื่นเริงเพลิดเพลินด้วย 5. เด็กและเยาวชนที่พิการทั้งทางร่างกาย สมอง และจิตใจ มีสิทธิที่จะได้รับการรักษาพิเศษ หมายถึงการดูแลรักษาและการศึกษาที่เหมาะสมกับสภาวะของเด็กโดยเฉพาะ 6. เด็กและเยาวชนพึงได้รับความรักและความเข้าใจ อันจะช่วยพัฒนาบุคลิกของตน โดยเติบโตอยู่ในความรับผิดชอบของบิดามารดาของเด็กเอง และในทุกกรณี เด็กจะต้องอยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ปลอดภัย และไม่พลัดพรากจากพ่อแม่ ในกรณีที่เด็กไม่มีครอบครัว หรือมาจากครอบครัวที่ยากจน และมีลูกมาก ก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากรัฐหรือองค์การต่างๆ 7. เด็กและเยาวชนมีสิทธิที่จะได้รับการศึกษา ซึ่งครูควรจะจัดให้เปล่าอย่างน้อยในชั้นประถมศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมโดยทั่วๆไป และให้เด็กเติบโตเป็นสมาชิก ผู้ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมคนหนึ่ง การศึกษานี้คลุมไปถึงการแนะแนวทางชีวิต ซึ่งมีบิดามารดาเป็นผู้รับผิดชอบก่อนบุคคลอื่นๆ เด็กจะต้องมีโอกาสได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการเล่นและรื่นเริงพร้อมกันไปด้วย 8. เด็กและเยาวชนจะเป็นบุคคลแรกที่ได้รับการคุ้มครองและสงเคราะห์ในทุกกรณี 9. เด็กและเยาวชนพึงได้รับการปกป้องให้พ้นจากการถูกทอดทิ้ง จากความโหดร้ายทารุณ และการถูกข่มเหงรังแกทุกชนิด เด็กจะต้องไม่กลายเป็นสินค้า ไม่ว่าในรูปใด จะต้องไม่มีการรับเด็กเข้าทำงานก่อนวัยอันสมควร ไม่มีการกระทำใด ๆ อันจะมีการชักจูง หรืออนุญาตเด็กให้จำเป็นต้องรับจ้างทำงาน ซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายต่อสุขภาพของเด็ก 10. เด็กและเยาวชนพึงได้รับการคุ้มครองให้พ้นจากการกระทำที่แสดงถึงการกีดกัน แบ่งแยก ไม่ว่าทางเชื้อชาติ ศาสนา หรือรูปใด ๆ เด็กจะต้องได้รับการเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาในภาวะแห่งจิตที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ และมีการหย่อนหนักหย่อนเบา มิตรภาพระหว่างชนชาติต่างๆ สันติภาพและภาพสากล และด้วยการสำนึกเต็มที่ว่าพละกำลังและความสามารถพิเศษในตัวเขาควรจะอุทิศเพื่อรับใช้เพื่อนมนุษย์